สวัสดีค่ะช่องผ้าไหมสุรินทร์กับไกด์แพทค่ะ ต่อไปเบอร์สิบค่ะเบอร์สิบ เบอร์สิบนะคะเบอร์สิบ เบอร์สิบค่ะเบอร์สิบ ท้องผ้าเป็นสีดำค่ะเบอร์สิบนะคะเบอร์สิบ คุณผู้ชมชอบไหมคะเบอร์สิบ ขอดูสีจริงได้ค่ะเบอร์สิบค่ะ เบอร์สิบนะคะ เบอร์สิบสวยมาก นะคะเบอร์สิบ ต่อไปเบอร์สิบเอ็ดค่ะเบอร์สิบเอ็ดนะคะ ต่อไปเบอร์สิบเอ็ดค่ะเบอร์สิบเอ็ดเป็นสีชมพูค่ะ เบอร์สิบเอ็ดเป็นสีชมพู ชมพูม่วงค่ะสิบเอ็ดชมพูม่วงค่ะ อ่าสนใจทักได้ค่ะ เบอร์สิบเอ็ดชมพูม่วงค่ะ ด้านนี้จะเป็นด้าน <laughs> เบอร์สิบเอ็ดนะคะนี่เบอร์สิบเอ็ดค่ะ เบอร์สิบเอ็ดแบบนี้จ้านี่คือเบอร์สิบเอ็ดนะคะ เบอร์สิบเอ็ดอ่าเห็นไหมคะใกล้แพทย์จะไปไวเบอร์สิบเอ็ด นะคะ ต่อไปเบอร์สิบสองค่ะเบอร์สิบสอง เบอร์สิบสองค่ะเบอร์สิบสอง เบอร์สิบสอง เบอร์สิบสองเป็นลายนางสนมค่ะเบอร์สิบสองค่ะ เบอร์สิบสองเป็นลายนางสนมค่ะ ให้ดูสีจริงได้นะคะเบอร์สิบสองลายนางสนมค่ะ ดูสีจริงนะคะสีดำค่ะ เบอร์สิบสองลายนางสนมค่ะ นี่ค่ะเบอร์สิบสอง ต่อไปเบอร์สิบสามค่ะเบอร์สิบสามไม่ค่อยเห็นนะคะเบอร์สิบสาม เบอร์สิบสาม เป็นกรมท่าค่ะ เบอร์สิบสามค่ะเชิงเป็นปากกาตรอปค่ะ เบอร์สิบสามสวยมากค่ะเบอร์สิบสาม อ่าเบอร์สิบสามจัดโปรนะคะหนึ่งเจ็ดห้าศูนย์ส่งฟรี เพราะฉะนั้นต้องให้ไวค่ะเบอร์สิบสาม ดูเลยนะสวยไหมคะอ่าเบอร์สิบสาม นะคะต่อไปเบอร์สิบสี่ เบอร์สิบสี่ค่ะเบอร์สิบสี่ เบอร์สิบสี่ค่ะเขียวเหนียวซับค่ะเบอร์สิบสี่ เบอร์สิบสี่ค่ะสวยมาก เบอร์สิบสี่ค่ะอ่าเบอร์สิบสี่ สวยไหมคะอ่าเบอร์สิบสี่ ค่ะต่อไปเบอร์สิบห้าค่ะเบอร์สิบห้า เบอร์สิบห้าก็เขียวค่ะ อ่าเบอร์สิบห้า เบอร์สิบห้าจัดโปรนะคะเบอร์สิบห้า เบอร์สิบห้าจัดโปรค่ะเชิงช้างค่ะเบอร์สิบห้าสวยมาก คุณผู้ชมดูนะ เบอร์สิบห้าค่ะเบอร์สิบห้า สวยมากอ่าต่อไปเบอร์สิบหกจ้า เบอร์สิบหกค่ะ เบอร์สิบหกค่ะ ร้อยดาวค่ะเบอร์สิบหกร้อยดาว มาใหม่ๆเลยนะคะแต่ว่าจัดโปรค่ะ เบอร์สิบหกค่ะ สวยไหมคะ ท้องผ้าจะเป็น สีแดงเลือดหมูค่ะเบอร์สิบหกค่ะดูนะคะ สวยมากมาใหม่ๆจ้าแต่ว่าจัดโปรใครเห็นก่อนได้ก่อนจ้า ต่อไปพื้นสุดท้ายสำหรับร้อยดาว ค่ะร้อยดาวผืนที่สิบเจ็ดค่ะ ร้อยดาว ใครเห็นก่อนได้ก่อนจ้ามีสิบเจ็ดผืนค่ะให้ไวให้ไวนะคะจัดโปรโมชั่นภายในวันศุกร์นี้นะจ๊ะ นี่เลยค่ะจบแล้วค่ะเพราะฉะนั้นติดต่อไกด์แพทมาได้